มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนดราม่าร้อนเพลงใหม่ วันเดอร์เฟรม ดึงแน็กชาลี เป็นพระเอก MV กลายเป็นกระแสฮือฮาไม่น้อยสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่สำหรับ วันเดอร์เฟรม นะคะ หรือว่าเฟรม สุภัคชยา อย่างเพลงภาวะสิ้นยินดี งานนี้ดึงนักแสดงหนุ่มแน็กชาลี ที่กำลังมีประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์มาร่วมแสดงใน MV ด้วยค่ะแต่แล้วกลับเจอกระแสดราม่านะคะ เนื่องจากผู้ชายใน MV เป็นฝ่ายกระทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ต้องการมีชีวิตบนโลก เขากำลังล้อเล่นกับความรักที่ผู้หญิงมีให้ โดยชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นว่าใครไม่เก็ตก็แล้วแต่ค่ะ แต่รับไม่ได้กับการเล่นประเด็นการโดนบูลลี่ เอาเขามาร่วมเพลง MV หิวแสงจนยอมขนาดนี้เลยเหรอคะ ขอโทษที่ไม่อินกับ MV แม้แต่นิดเดียว เพราะว่าผู้ชายใน MV เป็นฝ่ายกระทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ต้องการมีชีวิตอยู่บนโลก เขากำลังล้อเล่นกับความรักที่ผู้หญิงให้อย่างจริงใจ ค่ะ พี่โดนบูลลี่มันเจ็บนะคะ แต่ก็เลือกที่จะปล่อยผ่านนะเนอะ ขนาดเจอมากับตัวแท้ๆ ตลก ดอท คอม เฟรมจำคำพูดตัวเองได้ไหมคะ และตอนนี้เฟรมได้เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของผู้หญิง ที่ตกเป็นเหยื่อให้กับคนประเภทผู้ชายแบบอีแน็ก แฮชแท็ก แบนวันเดอร์เฟรม แฮชแท็กแบนแน็คชาลี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ